สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาให้แนวทางดาว VIP เมื่อคืนหนูไม่ได้ให้นะ เพราะว่าเดินทางนะคะ ไม่สะดวกในการให้นะ วันหนูจะมาให้ปกติแล้วนะทุกคน ถ้าใครตาม พูดถึงว่าถ้าใครตามนะ ถ้าใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> อ่ะ เมื่อวานไม่ได้ให้ก็ไม่มีผลนะคะ เพราะว่ามาวันนี้เลย ดาวพรุ่งนี้เป็นการวัดดวงนะทุกคนวันนี้บอกเลยนะคะ วิ่งรูดมีดาวเดียว วันนั้นน่ะ เมื่อเช้าวันเสาร์อ่ะ เราไม่รู้เนาะว่าแบบ ดาวโจนส์เขาปิดอ่ะ ถ้าดาวโจนส์ปิดนะหนูเจาะดาว VIP ให้นะ คือเขาได้82เลยนะทุกคน เพราะหนูฟัน2ให้นะเมื่อวันเสาร์อ่ะ เมื่อเช้าวันเสาร์อ่ะ เราก็ไม่รู้ว่า อะไรนะ ดาวปกติเขาหลุด เอ๊ะเขาปิดพูดผิดเขาปิด ดูในกลุ่มแล้วเขาบอกว่าอะไรนะ วันที่15ดาวปิดว่างี้ แต่ที่จริงแล้วดาวไม่ปิดมาปิดวันที่16นะคะ ไม่งั้นได้82ได้แต่ฟัน2นะ ถ้าเราเจาะเราก็เจาะ28ให้นะ มาเอา28อีกแล้วเนี่ย ได้28อีกแล้วทุกคน <laughs> มาเจาะเลยนะคะ หวยมีเข้าไม่หลุดนะทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ21 25 28นะคะ81เจาะตามตัวไปเลยนะคะ เจาะตามตัวไปเลย มาคือมานะทุกคนวันนี้นะคะ นี่แค่นี้แหละ เด่น15วินไปเลย วินนะคะ ทุกคน หนูไม่ได้วินให้นะ ทุกคนต้องวินเองนะ คือถ้าใครชอบวินไง นี่นะคะ81แค่13ไหม แค่13อ่ะทุกคน13นะทุกคน13 21มีแล้ว เหลือ38กับ13แค่นั้นเองนะ ใช่ไหม38กับ13เนาะใช่ไหม ทุกคนอย่าลืมนะ เอา13ใส่ดีไหม เนี่ย81มีแล้วเห็นไหม13เนี่ย13อ่ะ13แล้วก็83แค่นั้นเองนะคะ เหลือ83นะทุกคนนี่83ตรงนี้นะคะ83ตรงนี้ทุกคนก็นี่หน่อยนะคะ แต่หนูพอแล้ว หนูอยากให้ทุกคนได้วินเอง ประมาณนี้ฟัน2เด้อ21 25 28เด่น15นะคะ วินนะคะ เอาทำไมเขียน13 2รอบไหมงงไหม <laughs> บ้า แก้วนะจะบ้า เอา83ไปเลยจบเลยถ้างั้นน่ะ แม่ แน่เห็นไหมคิดเลขเยอะเกินไปไม่ดีนะทุกคน <laughs> เอามานะคะทุกคน ประมาณนี้แหละ เอา ประมาณนี้เด้อพี่น้อง 2125ก็เด่นอยู่นะทุกคน ประมาณนี้เอา นะคะ ฟัน2นะคะ21 25 28 81 84 87นะทุกคน แล้วหนูก็มาบินให้แค่นั้นเองนะคะ บินตรงนี้83กับ1แต่13นี่สำคัญอยู่นะทุกคนนะ ค่ะ ไปบ้านมา <laughs> ประมาณนี้นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลยๆปังๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้ย หนูลืมบอกตัวเด่น ถ้าใคร เคยตามหวยหนูแล้วเขาจะรู้เลยว่าจู่เจาะอะไรนะคะ1ก็10 14 17 5ก็51 54 58นะทุกคน51 54 58นะ1ก็10 14 17เด้ออ่ะประมาณนี้ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยปังๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ